จังหวัดทหารบกเลยขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีดังนี้ การแปลงนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่กำหนดไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีแห่งการปฏิบัติงานของกองทัพบกที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์และรูปธรรมในทุกด้าน โดยหน่วยได้เริ่มดำเนินการจากการระดมความคิดแบบมีส่วนร่วมของกำลังพลในทุกระดับชั้น การแบ่งกลุ่มนำเสนอเพื่อให้เกิดการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมสู่การปฏิบัติ และจะทำคู่มือปฏิบัติราชการเป็นหน่วยและบุคคล ได้นำไปสู่การปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ การดูแลสวัสดิการกำลังพลชั้นผู้น้อย มอบเงินบำรุงขวัญให้กับกำลังพลทุกนาย ตลอดจนมอบเงินบำรุงขวัญให้กับแม่บ้าน โครงการอาหารกลางวันสร้างสรรค์สามัคคี จัดอาหารกลางวันให้กำลังพลได้รับประทานฟรี มอบอาหารว่างให้กับบุตรหลานในช่วงเช้าก่อนไปโรงเรียนเดือนละแปดครั้ง การขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดเลยมาเป็นคณะทำงานจะตั้งศูนย์การเรียนรู้จังหวัดเลย ความคืบหน้าการทำงานอยู่ระหว่างการปรับปรุงพื้นที่เพื่อจัดทำศูนย์การเรียนรู้ระดับจังหวัดที่สมบูรณ์ต่อไป
ขอเดชะ องค์พระประมุข ภูมิพล
การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย และคณะผู้บริหารร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณโรงพยาบาลสิริราช ได้นำกำลังพลของค่ายสี่สองรักบันทึกเทปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเลยเป็นประธานไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวามหาราช
เราจะทำตามสัญญา
การสนับสนุนภารกิจการยุติการบุกรุกทรัพยากรป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดเลย ในห้วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้ร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดเลย ดำเนินการตรวจสอบและทวงคืนพื้นป่า ในพื้นที่อำเภอด่านซ้าย อำเภอภูเรือ อำเภอภูหลวง อำเภอปากชม และอำเภอเชียงคาน คิดเป็นเนื้อที่ทวงคืนป่าได้มากกว่า ห้าพันสามร้อย ไร่
เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้
การแก้ไขปัญหาเหมืองแร่ทองคำ หน่วยได้จัดชุดชปพตท พร้อมฝ่ายปกครองอำเภอวังสะพุง เข้าชี้แจงทำความเข้าใจกับกลุ่มรักบ้านเกิด บ้านนาหนองบง พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ และสร้างความเข้าใจอันดีต่อแกนนำ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันเอกอำนวยจุนนนยาง รองผู้บังคับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดเลย พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ในอำเภอวังสะพุง ได้พบปะพัฒนาสัมพันธ์ แจกผ้าห่มกันหนาว ร่วมลงแขกเกี่ยวข้าวกับราษฎรบ้านภูทับฟ้า รวมทั้งเกี่ยวข้าวในแปลงของราษฎรกลุ่มรักบ้านเกิด บ้านนาหนองบง สร้างความพึงพอใจ และความไว้วางใจของราษฎรในพื้นที่ดังกล่าว เมื่อวันที่ สอง และ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้เจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างคู่ขัดแย้ง ผลการไกล่เกลี่ยสามารถบรรลุข้อตกลง และลงนามร่วมกันได้เป็นผลสำเร็จ และในห้วง เจ็ดถึงสิบ ธันวาคมนี้ ร่วมกับฝ่ายปกครองและตำรวจ กำกับดูแลการขนย้ายแร่ออกจากเหมืองแร่ทุ่งคำ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ความสุขจะคืนมาประเทศไทย
คิดไรไม่ออกคิดไรไม่ออกก็ให้บอกทหาร
โรดแมปการแก้ไขปัญหากลุ่มผู้ขายเร่สลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดเลย โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ผู้ขายเร่สลากกินแบ่งรัฐบาลในจังหวัดเลย สิบสี่ อำเภอ จำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ผลลัพธ์สุดท้าย คาดว่ากลุ่มเป้าหมายจะได้รับการจัดสรรโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล จากสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาล จำนวน ห้า เล่มใหญ่ต่อคน
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ และประชาชน
จังหวัดทหารบกเลย ขอจบสรุปการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ